โอเค
คุณพ่อทวีรับรับอีกนะครับชมรมชาวพุทธสีขาวนะครับ มอบเลยนะครับเจ้าภาพมอบและท่านเป็นผู้รับนะครับเชิญครับ
ขอคำว่ามาเก่าครับมันสิมันจะได้เห็นโลงศพนำ เอาครับ โอเค
ครับต่อไปนะครับ ศูนย์สงเคราะห์หมู่บ้านตาเหมานะครับ ตัวแทนนะครับท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์ภูมิสถานเป็นผู้รับมอบครับ เชิญครับ นะครับต่อไปนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีนวลงาม นะครับ ท่านรองวันดีครับเป็นผู้รับมอบครับ ครับท่านวันดีกรรมกรผู้รับนะครับท่านรอง นะครับต่อไปนะครับกองทุนหมู่บ้าน มอบให้กับเจ้าภาพนะครับกองทุนหมู่บ้านตาเหมานะครับมอบ คุณวันดีกรรมกรเป็นผู้มอบนะครับเจ้าภาพเป็นผู้รับนะครับ เชิญครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเพื่อนร่วมรุ่นนะครับมต้น รุ่นห้าและก็มปลายรุ่นหนึ่งนะครับ โรงเรียนศรีรัตนวิทยานะครับ มอบสวัสดิการเพื่อนช่วยเพื่อนจำนวนหนึ่งกราบเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไป